สวัสดีค่ะ ก็พบกับพริกหวานสายสล็อต again นะคะ ทุกคนวันนี้เราจะพามาทุบไข่ค่ะวันนี้ กับมังกรนะคะ มังกรตัวเล็กตัวน้อยของพริกนี่เองพริกชอบมากทุกคน ไปทุนเราหนักเราซึ่งเราได้มาจากเอ่อสาวถ้ำนะคะกำไรอันนี้ ขอทำกำไรอีกสักนิดสักหน่อยละกันค่ะ ไม่หยุดค่ะ <laughs> เรายังไม่ถอนค่ะ เรายังไปต่อเราคิดว่า อืม เราต้องได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าดวงดีมาก หรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้ แต่ว่ามันเล่นเนี่ยเกมที่สามเกมที่สามได้แบบ ได้เกมแรกได้สามหมื่นนะคะ เกมสองได้ ห้าหกหมื่นแล้วเกมนี้อะ เป็นยังไง พี่มังกรเราจะเป็นยังไง จะเขาเอิ่นว่ามังกรแล้วเอิ่นว่ายังแหละจะกันนี้เขาเรียกว่าเกมอีหยังก็เฮือหอยก็ลืมลืมซื้อมัน ไปต่อเลยพี่น้อง อย่าขาดทุนเด้อล่ะเด้อเบสสี่ร้อยพุ่นเด้อนี่เด้อ <laughs> เล่นแบบว่าแบบเทอร์โบเลยนะคะ ติดนิสัย อืม แตกมาก อืม ปัง ได้บอพันสองโอเค วินมายาวๆเลย เอาร้อยยี่สิบก็เอา ทุนถอยเท่าไหร่ก็เฮือแสนเนาะแสนหนึ่งเนาะ ไป แตกกำแพง กำแพงเมืองจีนแตก ว่าวไปเสร็จแล้วพี่น้อง มาเลยครับ จะเป็นยังไง ตึง ตึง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  เฮ้ย ทรงสิฮืออยู่บ่ละเฮ้ออือหือ พันหนึ่ง ไป แตกยาวๆ ยาวไป ยาวไป ทุบลงมาลูก ทุบลงมา ทุบมันลงมา ไป เอาไหมบ่เป็นหยัง ยาวไป ยาวไป เฮายาวไป อืม หกร้อย ใครที่มีเกมใหม่แนะนำก็ คอมเมนต์บอกพริกด้วยนะคะ พริกจะได้ไปเล่นตามเขา <laughs> เกมไหนมันแตกพริกก็จะไปเล่นตามเขานะคะ อืม พริกก็จะเป็นอย่างดอกปวดหัวตัวห่อนๆเป็นจังได้เป็นอากาศบ่ดีหรือจังใดฝนตกแล้วมื้อเนี่ยพี่น้อง โอ้วินอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อือหือ อือหือเป็นจังใดพันสองโอเค อย่าขาดทุนกันแล้วกันเด้อหมู่ไปหลายเนาะ <laughs> มันจะเป็นยังไงครับ ชาชาชาดำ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 เน็ตข่อยก็บ่ดีได้เฮียข่อยนะจะเป็นยังไงดอกเป็นข้างๆ พวนพวนเอาไหม เอาแบบไม่หนักๆเลยไม่หนักๆพันสองไปเลยนะเฮาเนาะ เบิ่งตัวล่ะเหงื่อเหงื่อนี่แตกเลยเนี่ยมือมือเหงื่อไหลเลยเนี่ยพี่น้องปึ้งพันสองปึ้งพันสองข่อยไปแล้ว <laughs> โอ้ยเป็นสะสมคือบ่ละพี่น้องไม่เคยเล่นเบ็ดหนักขนาดนี้นะแต่ว่าอันนี้มันแบบเล่นไม่อั้นก็เลยลองแบบอืมแตกที่กับปึ้งหนึ่งกับพันสองพันสองนะพี่น้องเอ้ยเอ้ยสองพันสี่ไปได้อยู่ทุบมันลงมาทุบมันลงมาขอมแบบอืมอือหือโอ้ยพันสองเด้อพันสองเด้อ <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาต้องใจเย็นเย็นใจเย็นๆคือน้ำต้มไก่ล่ะพี่น้องไปโอ้ยห่วยเป็นจังใดสิบ่ได้ลดเบ็ดลงบ่เฮา <laughs> มันคือเบ็ดจังซี่เอออู้สี่พันแปดได้อยู่ได้อยู่อืมอืมหกร้อยมาไปทุบมันลงมาทุบมันลงมาทุบมันลงมาอืมโอ้โหจุกครับดอกนี้จุกหกพันครับมาแล้วครับวินมาแล้วครับอือหือว้าพี่น้องสามพันสองอืมไปให้มาถึงห้าสิบให้มาถึงห้าสิบอืมได้มาแตกอีกแตกอีกโอ้โหมันอย่างนอบันนอมันอย่างนอพันสองโอ้ยก็ได้หน่อยแถวะว่าแม่นสิได้แต่โอ้ได้หมื่นแปดบ่หรือจังไดบ่บ่แม่นข่อยเบิ่งผิดอ๋อไปอ๋อได้โอ้ตั้งแต่ได้เท่าทุนพี่น้องพันสองข่อยหัวใจข่อยเลยสิวายแล้วเนี่ยตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยเล่นเล่นเบ็ดเด็กเบ็ดเน็กวะนั่นโอ้ข่อยก็เว้าบ่ถูกแล้วพี่น้องโอ้พันสองมาขอทุนคือกันพอขอให้แบบนี้กำไรสักสองสามหมื่นก็ยังดีเด้อเบ็ดพันสองบ่เคยลดเลยนี่บ่เคยเลยบ่เคยเลยอ่ามาแตกลงมาลูกแตกลงมาโอ้โหสองหมื่นสี่ไปจังไดอือหือโอ้ขอคือมักแถวะมักดอกมือหนึ่งให้แล้ววะมาลูกมามาลูกมาโอ้เป็นยังไงล่ะครับผมอือหือดอกนี้อือหือยาวไปครับยาวไปอือสามพันหกป้าพี่น้องขอคือสาใจหลายแท้อืมโอ้โอ้เกมนี้เออมามาป้าตาแดงมาใส่ข่อยแล้วสองหมื่นสี่เนาะพี่น้องอือหือเฮ้ยไม่ยังละบัดนี้ป้าไม่เคยเล่นได้เลยโอ้พี่น้องข่อยว่าข่อยพอแล้วล่ะซ้ำนี่แหละเด้อแตกซ้ำนี่ดอกนี่พอแล้วหัวใจข่อยสิวายแล้ว <laughs> กำไรหกหมื่นกว่าน่ะโอ้โหบิ๊กบินไปแล้วครับโอ้ยฝากติดตามน้ำเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาหาน้องน้ำเด้ออือสี่หมื่นกว่าไปอย่าว่าได้ห้าหมื่นป้าดกา เกินค่าเกินเกินความคาดหวังหกหมื่นหกอ้าพี่น้อง พอแล้วล่ะเจ็ดหมื่นป้าดพอแล้วพอแล้วพอเลย จะยังไงยังไงก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ให้น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ก็พอแค่นี้แล้วเจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะทุนหนักๆเลยจ้ะไปเจอกันแบบเบ็ดหนักๆม่วนๆกันอีกนะพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีราตรีสวัสดิ์จ้าเอาราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์บ่ถืออยู่บ่ฮะถืออยู่หรอกมั้งตีหรือจังได <laughs> สวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย